เดียวตระกูลคนชั่วช้าสามานเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เรายอมไม่ได้ เราใกล้จะชนะแล้ว ฝ่ายเขาถ้ามีสติปัญญาและไม่เข้าข้างตัวเอง ลองพิจารณาดู ประตูชนะอยู่ตรงไหน ไม่มี ถามว่าจำนวนคนชนะเราไหม ไม่ชนะ จำนวนกลุ่ม ชนะเราไหม ไม่ชนะ วิทยากรบนเวทีสู้เราได้ไหมก็ไม่ได้ คุณภาพคนที่มาชุมนุมสู้เราได้ไหมก็ไม่ได้ มาด้วยใจกับมาด้วยเงินมาด้วยเงินจะสู้มาด้วยใจได้ไหม ในเชิงกฎหมาย เขามีทางที่จะเอาชนะเราทางกฎหมายได้ไหม กูด่ารัฐบาลมึงตั้งกูเป็นกบฏเนี่ยอยากจะรู้นักว่าด่ารัฐบาลเป็นกบฏได้ไง แยกประเทศสิมึงนั่นนะกบฏ จำนวนคนก็ไม่ชนะจำนวนกลุ่มก็ไม่ชนะ ผู้มาชุมนุมก็ไม่ชนะวิทยากรก็ไม่ชนะในเชิงกฎหมายก็ไม่ชนะ ประตูชนะปิดสนิทแล้วอีดอกไม้ ไม่เหลือแม้แต่รูหมารอดแล้วมึงจะอยู่หาหอกอะไร อยู่ก็ไม่มีอำนาจเต็ม ทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับประชาชนก็ไม่ได้ แล้วจะอยู่ถ่วงคนอื่นเขาทำไมถ้ามึงไม่โง่มึงก็โรคจิตแหละที่ทำอย่างนี้ แต่พี่น้องเชื่อเถอะ สิ่งที่พวกเราทำมา100 กว่าวัน มันคือการวิ่งผลัด ไม้สาม บัดนี้โค้งสุดท้าย เรายื่นไม้ส่งต่อแล้ว กระบวนการยุติธรรมรับไม้สี่ต่อจากเราเรียบร้อยแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลอาญา ศาลแพ่ง ศาลปกครองปปช.มีคดีของนางดอกไม้และขี้ข้าอยู่เป็นสิบสิบคดี เพราะฉะนั้น กระบวนการยุติธรรมเปรียบได้ดังศร พระราม ที่กำลังจะถูกน้าวออกจากคันธนูแล้วก็เด็ดขั้วมะม่วงที่กำลังใกล้จะหล่นเต็มทีแล้ว และถึงวันนั้น เราจะได้ประกาศชัยชนะ แล้วก็ปฏิรูปประเทศไทย คืนความสุข ให้คนไทย อย่างไร้ตระกูล สามานอำมหิต ที่จะไม่มีที่ยืนในแผ่นดินไทย นางดอกไม้มันถามว่า จะไม่มีที่ยืนในแผ่นดินไทยให้กันเลยเหรอ ต่อให้กูให้มึงยืนมึงก็ไม่มีปัญญาจะยืนแค่โดนเสียงนกหวีดมึงก็ผวาตายแล้วจะอยู่หาอะไร ไม่จำเป็นต้องไล่ สุดท้ายใจมึงก็แพ้ใจตัวเองแล้วก็ออกไปเอง แล้วนักข่าวก็ถามว่า ทำไมคนจึงเกลียดตระกูลชินวัตรนัก อีดอกไม้ตอบว่าอันนี้ไม่ขอตอบให้ผู้ถามไปตอบเอง ใครไม่ตอบกูตอบให้ก็ได้ เพราะมึงชั่วอย่างชนิดหาคำในพจนานุกรมด่ามึงแล้วไม่ได้ อยู่มา100 กว่าวันเนี่ยกูควักคำต่ำๆที่จะด่ามึงจนหมดพจนานุกรมทั้งเล่มแล้วจะยืมคำว่าสัตว์ตัวใดมาด่าก็เกรงใจสัตว์เหล่านั้นต้องยกมือไหว้ขอโทษด้วยที่ยืมมาด่าไอ้พวกนี้เพราะไอ้พวกนี้เลวกว่าสัตว์เหล่านั้นทุกๆตัวเลย เพราะฉะนั้น สู้ต่อไปนะครับ ชัยชนะต้องเป็นของพวกเราและเราจะคืนความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศหลังจากอิตระกูลชั่วพ้นแผ่นดินไทยขอบคุณครับ